หลังส่งศิลปินในสังกัดทั้งสองหนุ่มกอล์ฟไมค์ไอซ์ศรัณยู และเจมส์เรืองศักดิ์บินข้ามน้ำข้ามทะเลไปกรุยทางตีตลาดเพลงที่เกาหลีและญี่ปุ่น จนมัดหัวใจแฟนคลับสาวเคป๊อป เจป๊อปได้อยู่หมัดแล้ว ล่าสุดอากูไพบูลย์บอสใหญ่แกรมมี่ก็เตรียมรุกตลาดเอเชียแบบเต็มสตรีม ด้วยการเสริมทัพกับพันธมิตรในต่างประเทศ และเปลี่ยนศิลปินในสังกัด เพื่อขยายตลาดเพลงให้แข็งแกร่งขึ้นค่ะ
แล้วผมก็กำลังติดต่อกับ บริษัทที่เขาทำ distribution นะฮะเอาเพลงไทยไปขาย แล้วผมก็จะเอาคนไทยนักร้องเราเนี่ยไปร้องในภาษาต่างๆ เช่น ที่เราไปร้องเพลง ญี่ปุ่นเพลงเกาหลีเพลงจีน นะฮะ ได้ เพราะนั้นเราก็คิดว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่ เราจะก้าวสู่เรื่องการต่างประเทศในเรื่องเอเชียนี้มากขึ้น ในขณะเดียวกันเราก็ import ของของเขาเข้ามาขายในประเทศไทย เพราะดนตรีมันไม่มีพรมแดนแล้วล่ะ สิงคโปร์มาเลเซีย แล้วก็ประเทศจีนเนี่ยคือเป้าหมายสำคัญของของปีนี้ เราได้คุยกับ ที วี บี บ้างแล้ว เราได้คุยพันธมิตรบางส่วนบ้างแล้ว เอเว็กซ์อะไรเงี้ยนะฮะที่จะ มีอะไรร่วมกันไปทำในเอเชีย
ส่วนศิลปินในสังกัดที่เตรียมส่งไปโกอินเตอร์นั้นทางแกรมมี่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุป แต่รับรองว่าถ้าเห็นโฉมหน้าต้องกรี๊ดซีดซัดกันแน่นอนค่ะ และเรื่องที่หลายคนอยากรู้ว่าแกรมมี่ได้ทาบทามหนุ่มแดนวรเวทมาเป็นศิลปินในสังกัดหรือเปล่า อากูก็ตอบให้ฟังแบบไม่มีกั๊กค่ะ
อ๋อโอ้ยังไม่ทราบเลย อย่าไปยุ่งกับเขาเลย เราไม่ชอบก่อ ก่อปัญหาให้ใคร แต่ถ้าใครจะเดินมาก็เป็นเรื่องสิทธิ คนของเราจะเดินไปก็เป็นเรื่องของสิทธิ นะฮะอย่าด่าทอกันอย่า มันไม่ใช่ มันเป็นเรื่องของความพึงพอใจ
อนาคตการเป็นนักร้องของหนุ่มแดนจะขึ้นอยู่กับค่ายไหน ก็ต้องรอให้เจ้าตัวเขาหมดสัญญากับทาง อาร์ เอส ก่อนนะคะ